ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังที่มา
แล้วก็รู้สึกว่าใช่จริงๆว่าน่าจะเป็นสายรถไฟที่สวยที่สุดในเบลเยียมจริงๆเอาจริงๆมาเที่ยวกลางคืนแบบนี้ก็อีก
เย้
feel นะ
จะรู้สึกแบบมีความแฮร์รี่พอตเตอร์
ด้วยสไตล์ตึกด้วยสไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะว่ามันแบบกอธิกอะไรอย่างเงี้ย
dog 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 and baby
ตื่นแล้วเหรอคะ
สวัสดีครับทุกคนครับ New Chaiyapol ครับผม
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเมษาเอพริลครับผม็
ก เบบี้ทิวทัศน์นะครับหลับอยู่นะครับตอนนี้อยู่ในรถเข็นนะครับ
หลับอยู่ในรถเข็น
ฝากอาม่าอยู่ครับอาม่าพาเข้าไปหลบความหนาวอยู่ด้านในเพราะว่ามาเมืองนี้เนี่ยรู้สึกว่าอากาศมันหนาวซะเหลือเกิน
หลบความหนาว ใช่เย็น
นี่เราขึ้นมาทางตอนเหนือ
ค่ะ
ของประเทศเบลเยียมนะครับที่เมือง Antwerp
เย
Antwerp ก็อยู่ทางตอนเหนืออย่างที่บอกไปนะครับอยู่ติดกับประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเอง
้ ครับ ครับผมซึ่งต้องบอกว่าเมืองนี้ถือว่าเป็นเมืองค่อนข้างใหญ่นะคะแต่ไม่ใช่เมืองหลวงของเบลเยียมนะแต่ว่าใหญ่เป็นอันดับ2ของเบลเยียมเลยสำหรับเมือง Antwerp นี้นะคะ
ใช่จะไม่แวะมาก็กระไรอยู่นะครับก็ไหน เราก็ขับรถมาจากบรัสเซลเนี่ยจริงๆไม่ไกลนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง ก็สามารถขับมาได้นะครับแต่ว่าเราขับมาจากเกนก็ประมาณเกือบๆชั่วโมงหนึ่งก็ถึงแล้วนะครับที่แรกที่เราพามากันอยู่ตรงด้านหลังนี่แหละเราจะพาเดินเข้าไปเลยละกันเพราะว่าเขาบอกว่าที่นี้เนี่ยเป็นที่ที่เราต้องมาเลยถ้ามา
เป็นไฮไล
Antwerp ไฮไลท์เบอร์หนึ่งเลย
ท์ ครับผม
นะครับนั่นก็คือสถานีรถไฟ Antwerp Central Station นะครับข้างในเขาบอกว่าสวยงามมากๆ
ใช่ เขาบอกว่าเหมือนเป็นแบบสถานีรถไฟที่สวยที่สุดในเบลเยียมเลยก็ว่าได้นะคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ขนาดนั้นเลยนะคะ
สวยมาก นี่ให้ดูรอบๆเลยดีกว่า นี่ครับ โอ้โห สวยจริงแล้วเป็นเหมือนหินอ่อนหมดเลยนะ อลังการมากเลยอ่ะ ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังที่มา
แล้วก็รู้สึกว่าใช่จริงๆว่าน่าจะเป็นสายรถไฟที่สวยที่สุดในเบลเยียมจริงๆ
ภายในสถานีรถไฟกลางเมือง Antwerp หรือว่า Antwerp Central Station นะคะเราก็จะพบกับสถาปัตยกรรมที่ทรงคุณค่าและก็งดงามมากๆค่ะอันนี้ถูกสร้างขึ้นมาครั้งแรกในปี 1895 ตัวอาคารก็ทำจากหินแล้วก็เสริมความแข็งแรงด้วยเหล็กกับกระจกนะคะลักษณะของอาคารมันก็จะเป็นโดมขนาดใหญ่ซึ่งถูกขนาบด้วยโดมขนาดเล็กอีก2หลังนะคะอันนี้คือสวยงามมากบางคนเนี่ยบอกว่าสถานีนี้เนี่ยงดงามเหมือนพระราชวังเลยนั่นเองสถานีรถไฟกลางเมือง Antwerp อันนี้นะคะถือเป็นสถานีรถไฟที่มีขนาดใหญ่ที่สุดอันดับ 4 ของโลกแล้วก็ยังได้รางวัลมรดกทางวัฒนธรรมจากสหพันธรัฐมรดกทางวัฒนธรรมแห่งยุโรปหรือว่ายูโรปานนอสตราด้วยนั่นเอง เข้าชมฟรีนะจ๊ะ ซึ่งทางที่เรากำลังจะเดินไปนี้นะคะ ก็เป็นทางที่ออกไปชานชาลานั่นเองที่มีรถไฟความเร็วสูงไปประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบเนเธอร์แลนด์เอยฝรั่งเศสเอยอะไรเงี้ยเขาก็ต้องมาขึ้นที่นี่นะคะ
หรือแม้กระทั่งเข้าไปในบรัสเซลมิดี้นะ
อย่า
จุดศูนย์กลางของเมืองทางตอนเหนือของประเทศเบลเยียมนั่นเอง
นายน้อย ตื่นแล้วเหรอคะ
ฮัลโหล ใครตื่นแล้วคร
จ๊ะเอั
บโอ้
นี่สวยพอดีเลย นี่อยู่ข้างๆสถานีรถไฟ Central Station เลยนะคะ ก็คือชิงช้าสวรรค์ของเมือง Antwerp นั่นเอง หรือเขาเรียกกันว่า The Wheel Antwerp
ถ้าใครมีเวลาและอยากชมเมืองจากมุม top ก็มาขึ้นชิงช้าสวรรค์ได้นะครับ
นี่ไงเนี่ยตอนกลางคืนเขาแบบเปิดไฟด้วยนะ สวัสดี สวยมาก ใหญ่มาก นี่นะคะด้านหลังเราเลย Cathedral of Our Lady นะคะ เป็นโบสถ์ที่เก่าแก่มากๆนะคะ อายุประมาณ 169 ปี ซึ่งเขาบอกว่าโบสถ์นี้นะคะ เป็นโบสถ์ที่ใหญ่แล้วก็สูงที่สุดในประเทศเบลเยียม สูงจริงๆ ดูสิ
เอาจริงๆมาเที่ยวกลางคืนแบบนี้ก็อีก feel นะ
จะบอกว่าตั้งแต่มาเบลเยียมอะทั้งเกนเอยอะไรเอยเวลาที่แบบพระอาทิตย์ตกไปแล้วแล้วเป็นตอนกลางคืนอะจะรู้สึกแบบมีความแฮร์รี่พอตเตอร์
ด้วยสไตล์ตึกด้วยสไตล์อะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะว่ามันแบบกอธิกอะไรอย่างเงี้ยตรงบริเวณด้านหน้าโบสถ์นะคะ จะมีรูปปั้นอันนี้อยู่นะคะ ก็คนนิยมมาถ่ายรูปกันเป็นเด็กแล้วก็หมาซื่อสัตย์เขาบอกนี่ ดูตรงนี้ดิ shape ของเขาเรียกอะไรพื้นอะเหมือนผ้าห่มใช่แล้วก็แบบนอนกอดกัน
เที่ยวหวาน
one two three
ไม่อยากถ่ายรูปเหรอ
ไม่อยากเป็นนายแบบครับ
ไม่อยากถ่ายรูปเหรอเนี่ย dog dog นี่ dog นี่เห็น dog dog ไหมอุ้ย dog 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 กัน baby เหมือนของมีเลยไหม เหมือนใส่ของมันมีเลยไหม ที่ใส่ทิชชู่หน้าทีวีใช่ไหม dog dog นี้เลยใช่ไหม อุ้ย เช่นเคยอย่างทุกเมืองที่ยุโรปที่เบลเยียมส่วนมากก็จะมีก็คือตรงนี้แหละ ที่เป็นจัตุรัสกลางเมืองที่จะมีศาลาว่าการ
ครับ อืม
ศาลาว่าการก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็จุดรวมพลต่างๆ หอนาฬิกาเมื่อกี้ก็ผ่านมาแล้ว อุ้ย หอนาฬิกาก็ผ่านมาแล้วสูงมากตรงนั้นนะครับ แล้วก็จะรายล้อมไปด้วยตึกที่เป็นตึกเก่า
ใช่
ที่มีความสวยงามมากๆ
ตรงนี้คือจะเป็นจุดที่แบบว่ารวมพลนะคะสำหรับคนในเมืองแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างๆ รวมไปถึงก็จะมีพวกแบบร้านอาหารคาเฟ่อะไรเงี้ยล้อมรอบไปด้วยนะคะเรียกว่าเป็นแบบจุดที่เขาเรียกว่าอะไรเหมือนเป็นหัวใจของแบบเมืองนั้นๆในแต่ละเมืองของยุโรปอะเอาง่ายๆซึ่งบริเวณนี้เนี่ยจะมีหนึ่งรูปปั้นที่สำคัญมากด้านนี้นะคะ
แอ Antwerp ก็เช่นกัน ครับ
อันนี้คือ Brabo Monument นะคะ ก็คือเป็นแบบรูปปั้นที่ถูกสร้างขึ้นนะคะ เพราะว่าเขาอ่ะเป็นวีรบุรุษในตำนานของโรมัน ใครที่แบบเป็นวีรบุรุษเป็นฮีโร่อ่ะเมื่อก่อนเขาก็คือจะแบบสร้างรูปปั้นขึ้นมา แล้วก็ตั้ง
เชิดชูเกียรติ
เหมือนแบบให้แบบเป็นเกียรติอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะตั้งไว้ในสถานที่สำคัญสำคัญของเมือง
ที่เราไปบรัสเซลมาหรือไปบรูชไปเกนมาคลิปก่อนหน้านี้อันนี้ Antwerp ก็จะสั้นๆนิดนึงเพราะว่าเรามาแค่ครึ่งวันนะครับเราน่อนที่เกนและขับรถมาประมาณ1ชั่วโมง
ใช ใช
แล้วนี่ก็ตกเย็นและเริ่มมืดแล้วนะครับก็เดี๋ยวขับรถกลับมา
่
one day trip ได้แล้วกันครึ่งวันอาจจะน้อยไปหน่อย
ครับผม อืม
สัก1วันเต็มนะครับขับรถหรือว่านั่งรถมาจากบรัสเซลก็ได้ใกล้ๆนะครับมาที่ Antwerp 1วันมีเส้น shopping street เมื่อกี้ก็มีของให้ซื้อขายเยอะเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีโบสถ์ก็สวยที่สูงที่สุดก็สวยเหมือนกัน
อืม
แล้วก็มีอะไรที่แบบอยู่หลาย ๆ อย่างเลยสายรถไฟที่เราพาไปนั่นคือ destination แรกที่ทำให้เราอยากมานะครับก็ใครอยากมาเห็นด้วยตาตัวเองก็นี่แหละ
ครับ
Antwerp ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับผม
subscribe ช่อง New Chaiyapol ด้วยนะครับรวมไปถึงเพจตะลุยแหลกแหวกโลกเจอกันคลิปหน้ายังไม่กลับไทยยังอยู่ยุโรปแต่เป็นที่ไหนย้ายประเทศด้วยแหละรอติดตามนะครับคลิปหน้าครับเจอกันครับ
สวยไหมนายน้อย ท่านประธาน สวยไหมครับ
คิดดูสิ อุ้ยสวยเลยไฟสวยเลยดูสิ มีมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยดอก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 